ตอนนี้เราอยู่ที่สนามกอล์ฟ ราชนาวีศาลายานะฮะเรากำลังจะเข้าสู่หลุมสุดท้าย ที่ราชนาวีศาลายานะครับ หลุม 9เราจะ เป็นศึกท้าดวลหลุมสุดท้ายเหมือนเดิมน้ำ1ขวด กับ โปรกิจ ไหนเล่าความยากของหลุม 9 ราชนาวีศาลายาหน่อยฮะ ความยาก
ต้องตีข้ามหัวคนพวกนั้นที่อยู่ข้างหน้านั้นข้ามไป
ต้องตีข้ามเลย
ประมาณ 3 เมตร
3 เมตร
ต้องข้ามไป3 เมตรนะ แล้วก็ต้องตีไปวางตรงหน้ากรีน
น่ากิน
ก่อนถึงหน้ากรีนอีก2 เมตร
อีก2 เมตร
แล้วก็พัดเข้าไป
พัดเข้าไป
ใช่แล้วต้องพัดห้ามเกิน2
โอ้โห
พัดด้วย
ห้ามเกิน2 พัดด้วยนะ
ใช่ใช่
ออกพาดิอย่างงี้
เอาพา วางแผนไว้อย่างนั้น
สุดยอดเลย โอ้โหนี่มากับ โค้ชอ่ะ
ฮะ
โค้ช
เขาเรียกว่าเป็นตัวแทนประกัน
ตัวแทนประกันชีวิต
ใช่
โอ้โหสุดยอดเลย
อันดับต้นๆของประเทศไทย เขาอยู่ AAA ไง
คุยรายการ
สนามนี้กี่หลา
เป็นผ้าหรือว่าเป็นระยะ
หลุมนี้กี่หลา
ค่ะ365 หลาจ้ะ
หลุมนี้ 315 หลาพา 4หลุมสุดท้าย
หลุมเก้า ค่ะเก้า หลุมเก้าพาสี่
หลุม 9นี่เป็นไง ข้างหน้าจะมีน้ำ ข้ามน้ำระยะ100เท่าไหร่120ไหม
160 หลา
160 หลาข้ามน้ำ
ค่ะ
โอ้โห100 หลาข้ามน้ำโอเค
ตรงนี้จะตีแบบเนิบๆ
เนิบๆนะโอเคไปกันเลย ตอนนี้นักกอล์ฟเข้าแท่น tee off แล้วนะครับ
เข้าสู่ปรพิธี
เรื่องหยิบ driver นะครับ แฟร์เวย์กว้างครับหลุมนี้หลุมสุดท้าย ปั๊บ โอ้โหสวยครับ
สวยอ่ะ เอาไปเล่นไป
ยังไงก็แฟร์เวย์ครับแม่
พอบอกว่าจะตีเรื่อยๆใจเย็นๆนี่
หลุมแรกไม่เคยกลัวใครนะครับหลุมต่อไป
ไม่มีใครกลัว
ไม่มีใครกลัว
ไม่มีแล้วหลุมต่อไป
ทีปักไม่ดี นะ
เผื่อซ้ายเสมอ
ไม่ตีตรงเลย
โอ้โหโอ้โหนี่ตัวหนังสือแดงๆยังไม่ออกยังไม่หายแล้วเนี่ยเอียงซ้ายเอียงขวายังไม่หายเลยเนี่ยมาดูเนี่ยโอ้โหนี่เอียงซ้ายเอียงขวายังไม่หายเนี่ย
โอ้ตรงปีเลยตรงปีเลย
โอ้แนวตกยังอยู่นะโอ้
เอาละครับตอนนี้เราจะขึ้นช็อต2แล้วนะฮะ เหลือระยะเท่าไหร่ 150 หลากำลังหยิบ เหล็กอะไรมา เหล็ก5เหล็ก6ละ150 หลาเหล็ก6สู้ธงเลยไหมเหล็ก7เหล็ก6 I love you โอเค สู้ธงเลยนะ สายน้ำนะบอกให้ก่อน ไปขวา เด้งลงคลองเปล่า ไม่ตกนะโอ้โหอยู่หน้ากิน โอเคถือว่าโอเคสวยงาม
ตีไปตรงไหนนะ
คลองทรายคลองทราย
อ๋อกองทรายนะไปเล่นกองทรายนะ โอ้โหต้องอื้ออ้าเลยนะ
โอ้ยหลังเป็นไรวะเนี่ย
โอ้โห
เอวไม่ค่อยดี
<laughs> เฮ้ยเบื่อแล้วปะเกิน เอ้ย โอ้ยยาเป็นรูมาแล้ว
พร้อมนะ ธงแดงธงหน้า
โอ้โหอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
โพะ
อ๋อไปอยู่ข้างๆข้างหลุมข้างๆหลุมข้างๆหลุมข้างๆเลยข้างๆเลย
ต้นไม้เลย
ไทเกอร์วูด ขึ้นสี่นะ ขึ้นสี่ตรงนี้เพราะเมื่อกี้ลูกหาย
ครับ
ขึ้นสี่นะ60 หลา ธงแดง
ปิดยัง
เอาลูกคุณอยู่ไหนอ่ะ
ผมเก็บแล้ว
จบแล้ว
จบแล้ว3 ออน
3 ออนกี่พัด ฮะ ยังไม่ได้พัดเลยแล้วมาร์กอยู่ไหน
ก็มาอยู่นู่นนี่
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นู้น
อยู่ไกลไหม
อยู่นี่อยู่นู่น หนึ่งคันธงอ่ะ
หนึ่งคันธงนะยังมีลุ้นอยู่เว้ย อันนี้4 ออนนะ
สี่ออนนะ
โอเค อ่ะฝากหน่อย อ่ะ
ไปให้น้องมันทำให้จัดการได้
โอ้ยตายแล้วอยากจะทำวิดีโอแต่ไม่ยอมลงทุนเลยอ่ะทุเรศมากเลย
ไม่ต้องลงทุนแรง เอาละ
ขวานะ ไม่รู้ถูกหรือเปล่า
เฮ้ยมันมีใบไม้เราไปเก็บได้ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรมันโค้งลงพอดี
มันตีไม่ได้แล้วยิงไม่ได้
อ้าวทำไมหมดแรงซะล่ะ
แรงหมดก็ไม่ได้เติมมันพาเลยนะ
พัดพาครับ
โอ้นิ่งเลย
ถ้าพัดลงก็ชนะไปเลย ถ้าพัดไม่ลงก็รอก่อน
ใช้วิธีของ พี่แป้งก็เลย
เรามัน พัดห้าไปแล้วครับเหลืออีกพัดหนึ่ง นี่พัดพา ลมแรงนะระวังทวนลมนะ ปั๊บ โอ้โห พัดพาครับจบไปเลยครับแม่งสุดยอดไปเลย น้ำขวดหนึ่งนะ นี่โอ้โห